ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถ้อยคำแห่งชัยชนะ พระเจ้าทรงต้องการให้ท่านดำเนินชีวิตในชัยชนะ พระเยซูกำลังสร้างคริสตจักรที่ชนะและเข้มแข็ง ซึ่งประตูแดนมรณาไม่สามารถเอาชนะได้เลย ในขณะที่ท่านได้ฟังการสอนพระวจนะของพระเจ้านี้ ท่านจะได้เรียนรู้ว่าจะดำเนินชีวิตในชัยชนะและเอาชนะโลกได้อย่างไร ให้เปิดใจของท่าน เชื่อและคาดหวังว่าพระเจ้าจะตรัสกับท่าน และเชื่อว่าชีวิตของท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านทางฤทธิเดชแห่งพระวจนะของพระเจ้า
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนขอบคุณมากที่มาชมรายการถ้อยคำแห่งชัยชนะ พระเจ้าต้องการให้ท่านมีชีวิตแห่งชัยชนะ และส่วนหนึ่งที่จะมีชีวิตแห่งชัยชนะนั้นได้อยู่ก็คือโดยฤทธิเดชที่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ในสัปดาห์นี้เรากำลังศึกษาเกี่ยวกับฤทธิเดชแห่งพระวจนะของพระเจ้า เราดูหลายข้อพระคัมภีร์ที่จะได้ช่วยเราให้เข้าใจว่าพระคำมีฤทธิเดชและพระคำและฤทธิเดชในพระคำจะช่วยเราให้มีชีวิตแห่งชัยชนะได้ ช่วยเราให้มีชีวิตที่สำเร็จได้ ช่วยเราให้มีชีวิตที่เอาชนะได้ จะเป็นได้อย่างไร นั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังศึกษาจากพระคัมภีร์ด้วย และวันนี้ผมอยากจะสอนในหัวข้อว่าพระคำให้ชีวิตดี พระคำให้ชีวิตดี โดยพระคำและฤทธิเดชที่อยู่ในพระคำ พระคำจะให้ท่านได้มีชีวิตที่ดี ผมอยากจะให้เรามาดูแล้วก็อ่านในมาทธิวบทที่สี่ มาทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่ พระเยซูกำลังตรัสในข้อนี้ และพระองค์ก็ได้ตรัสข้อมูล ความรู้ความเข้าใจที่สำคัญมากทีเดียวเกี่ยวกับฤทธิเดชในพระวจนะของพระองค์ และพระเยซูกำลังสอนกับเราว่าเราจะได้ดำรงชีวิตอย่างสำเร็จชีวิตแห่งชัยชนะได้อย่างไรด้วย ให้เราอ่านด้วยกันในข้อที่สี่ พระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า คือในข้อนี้พระเยซูกำลังสอนความจริง เราจะดำดำรงชีวิตคริสเตียนได้อย่างไร ทีนี้พระเยซูตรัสว่าจะไม่ดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์พระเจ้า คือหมายความว่า พระคำของพระเจ้าทำให้เราสามารถดำรงชีวิตได้ ดำรงชีวิตแบบที่ดีดำรงชีวิตแบบที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเราดำรงชีวิตอย่างครบบริบูรณ์อย่างได้จริง พี่น้องทั้งหลายทุกคนบนโลกนี้เขาจะดำรงชีวิตได้ในระดับหนึ่งไม่ว่าจะมีพระคำหรือไม่มีพระคำในข้อนี้พระเยซูไม่ได้หมายความว่าแค่ดำรงชีวิตบนโลกนี้ได้ แต่พระเยซูหมายความว่าจะได้ดำรงชีวิตจะได้ประสบชีวิตจะได้เข้าไปอยู่ในชีวิตที่ดีที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับท่านแล้วผมอยากจะให้เราอ่านบางข้อพระคัมภีร์ที่จะอธิบายกับเราเกี่ยวกับชีวิตที่ดีนั้นที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเรา ให้เรามาอ่านในเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้า ในข้อที่สิบเอ็ดเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดได้อ่านว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อ ทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า ในข้อนี้ พระเจ้ากำลังตรัสเกี่ยวกับ ชีวิต แบบที่พระองค์จัดเตรียมไว้สำหรับประชากรของพระเจ้า และในพันธสัญญาใหม่ ก็เรายังเป็นประชากรของพระเจ้าเหมือนกัน แล้วเรามีพันธสัญญาเหมือนกัน แล้วพันธสัญญาของเราในพันธสัญญาใหม่นี้ก็ดีกว่าพันธสัญญาเดิม ก็เลยจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีที่พระเจ้าจะวางแผนชีวิตดีๆสำหรับคนในสมัยโน้นที่ดีกว่าชีวิตที่พระองค์มีไว้สำหรับเราในทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้กำลังบอกกับเราได้เหมือนกัน แล้วพระเจ้าตรัสว่า เรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าสำหรับพวกเจ้าไม่ใช่แค่คนหนึ่งคนเดียวทุกคน พี่น้องทั้งหลายพระเจ้ารู้อยู่แล้วแผนงานที่พระองค์มีไว้สำหรับท่านเป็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 นอย่างไร แต่ที่สำคัญท่านต้องรู้ด้วย การที่พระเจ้ารู้ก็ไม่พอ พวกเราเป็นคริสเตียนเป็นลูกพระเจ้าเราจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับแผนงานที่พระเจ้ามีไว้สำหรับชีวิตเราด้วยและในข้อนี้พระเจ้าได้อธิบายเกี่ยวกับชีวิตที่พระองค์วางแผนไว้สำหรับเรา เป็นเป็นชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่ไม่ดีทีนี้ในข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ เอเมน พี่น้องทั้งหลาย พระเจ้าวางแผนสำหรับชีวิตของท่านเรียบร้อยมาแล้ว และเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ คำว่าสวัสดิภาพในภาษาฮีบรูเป็นคำที่น่าสนใจจริงๆพี่น้องคงเคยได้ยินเป็นคำว่าชโลม คือหลายคนก็ได้ยินคำนี้มามาก่อนนะครับคือคำว่าชโลม คำว่าชโลม ที่แปลว่าสวัสดิภาพในข้อนี้มีความหมายกว้างขวาง เมื่อเราได้เข้าใจความหมายคือจะได้เข้าใจเกี่ยวกับ ชีวิตแบบที่พระเจ้ามีไว้ให้กับเรา คือคำว่าสวัสดิภาพนี้คือหรือชาโลม มีความหมายว่า สุขภาพที่ดี การมีสุขภาพแข็งแรง การมีสุขภาพที่ดี มีความหมายว่าการมีสันติสุข มีความหมายว่าสถานภาพสถานการณ์สภาพชีวิตดี และมีความหมายว่าความเจริญรุ่งเรือง คือความมั่นคงด้านการเงินด้วย ทั้งหมดนี้รวมในความหมายคำว่าสวัสดิภาพในข้อนี้ เพราะฉะนั้นพระเจ้ารู้อยู่แล้ว พระองค์ได้วางแผนที่ดีสำหรับท่าน เป็นแผนเพื่อสวัสดิภาพ เพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อการมีชีวิตที่มีสันติสุข เพื่อจะมีชีวิตที่ไปอย่างดี มีชีวิตที่ราบรื่น มีชีวิตที่มีสภาพที่ดี และมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเราด้วย ความเจริญรุ่งเรืองนี้มีความหมายเฉพาะด้านการเงินด้วย แต่จริงๆเราเจริญได้ในทุกด้าน ความหมายก็รวมในข้อนี้ คือพี่น้องทั้งหลายหมายความว่าชีวิตที่พระเจ้ามีไว้สำหรับท่าน เป็นชีวิตที่ดีมาก เป็นชีวิตที่สุดยอด แต่พระเยซูตรัสว่าเราจะดำรงชีวิตนี้ได้โดยพระคำของพระเจ้า ทีนี้พระพระเจ้าก็อธิบายเพิ่มเติมชีวิตแบบที่พระองค์เตรียมไว้สำหรับท่านเป็นเป็นอย่างไร คือแต่ ในในข้อที่สิบเก้าไม่ใช่เพื่อทำลายเจ้า พี่น้องทั้งหลายไม่ต้องสงสัยว่าพระเจ้าจะทำลายท่านหรือเปล่า ไม่ใช่แผนของพระเจ้า พระองค์ไม่ต้องการให้เกิดการทำลายขึ้นในชีวิตของท่าน พระองค์จะช่วยท่านให้ชีวิตท่านไม่ได้ถูกการทำลาย แต่ถูกการสวัสดิภาพ มีสวัสดิภาพในชีวิตของท่าน พี่น้องทั้งหลายทำให้เราได้เข้าใจนะครับว่าพระเจ้ากำลังทำอะไร และพระเจ้ากำลังช่วยชีวิตคนอย่างไร คือพระเจ้ากำลังทำงานเพื่อชีวิตของแต่ละคน โดยเฉพาะลูกของพระองค์คือตัวท่านเอง จะเป็นชีวิตที่มีสวัสดิภาพ มีสุขภาพที่ดี มีสันติสุข มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านในชีวิตด้วย และพระองค์ก็ได้ทรงมอบสิ่งที่สิ่งที่ดีให้กับเรา ช่วยเรา สิ่งนี้ก็มีฤทธิ์เดชของพระเจ้า ทำให้สถานการณ์ชีวิตเปลี่ยนได้ โดยฤทธิ์เดชในสิ่งนี้ เพื่อจะเป็นไปตามที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเราได้ สิ่งนี้ก็คือพระคำของพระเจ้า ซึ่งมีฤทธิ์เดชของพระเจ้าด้วย ในข้อนี้พระองค์ก็อธิบายเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับชีวิตดีๆที่พระองค์เตรียมไว้สำหรับท่าน ในข้อนี้นะครับ ข้อที่เยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดก็อ่านต่อเพิ่มอีกว่าไม่ใช่เพื่อทำลายเจ้า เพื่อเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พี่น้องทั้งหลาย พระเจ้ามีอนาคตที่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ที่พระองค์ทรงปรารถนาที่จะมอบให้กับท่าน อาเมน นั่นคือชีวิตที่พระเยซูหมายถึงในแมทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่นั้น เป็นเป็นอนาคตที่ดี เป็นอนาคตที่เต็มไปด้วยสวัสดิภาพ ไม่ใช่ทุกขภาพ ไม่ใช่การทำลาย อาเมน พี่น้องทั้งหลาย อนาคตที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับท่าน เป็นอนาคตที่ดีมากๆ แต่การที่จะได้เจอกับอนาคตนั้น เราต้องเดินในทางของพระเจ้า เราต้องเดินตามพระเจ้า เราจะเดินตามพระเจ้าได้อย่างไร พระองค์ก็อธิบายเส้นทางวิธีทางของพระองค์ในพระคัมภีร์ จึงเมื่อเราได้อ่านพระคัมภีร์เข้าใจพระคัมภีร์เชื่อไว้วางใจและปฏิบัติตามพระคำด้วยความเชื่อ เราจะได้เห็นฤทธิ์เดชในพระคำทำให้เราเริ่มดำรงชีวิตที่พระองค์เตรียมไว้กับเรา เราจะได้เข้าไปสู่อนาคตนั้น พี่น้องคริสเตียนหลายคนพลาดในเรื่องนี้เพราะว่าเขาเป็นห่วงเกี่ยวกับอนาคตเขา เขากลัวว่าอนาคตจะไม่ดี เขากลัวว่าเงินจะไม่พอ ชีวิตจะไม่ดี หรืออนาคตลูกจะไม่ดี ก็เลยแทนที่จะพึ่งพระเจ้า แทนที่จะเข้าใจพระเจ้า เชื่อพระเจ้า เชื่อพระคำของพระเจ้า เขาเริ่มที่จะวางแผนของเขาเอง และหลายครั้งอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรแผนของเขา แต่พี่น้องทั้งหลายจะไม่สำเร็จโดยวิธีนั้น คือเพราะอนาคตดีอยู่แน่นอน เชื่อพระเจ้า พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์บอกกับท่านว่าพระองค์ได้ได้เตรียมอนาคตที่ดีไว้สำหรับท่าน และพระองค์ทรงปรารถนาที่จะนำท่านเข้าไปสู่อนาคตนั้น และเป็นจะทรงนำท่านผ่านพระคำของพระองค์ด้วย และเกี่ยวกับอนาคตนี้ก็พูดเกี่ยวกับว่าในข้อที่สิบเอ็ดนั้น เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า พี่น้องทั้งหลาย อนาคตและชีวิตที่พระเจ้ามีไว้สำหรับท่าน คือพระองค์ต้องการที่จะให้ความหวังกับท่าน อันนี้เป็นความหวังแบบพระคัมภีร์ ไม่ใช่ความหวังแบบแบบแบบทั่วไปในโลก คือความหวังทั่วไปในโลกคือแค่แค่เป็นหวังว่าจะได้นี้แต่คงไม่ได้ แต่ความหวังในพระคัมภีร์ คำว่าความหวัง ในภาษาเดิม มีความหมายว่าเป็นการคาดหวัง ว่า สิ่งดีจะเกิดขึ้น อาเมน ความหวังแบบพระคัมภีร์คือ เป็นการคาดหวังว่า สิ่งดีจะเกิดขึ้น ในชีวิตเรา ความหวังที่พระเจ้าให้กับเรา เป็นความหวังที่เรามีในพระองค์ เราไม่ได้วางความหวังใน ในในสิ่งฝ่ายธรรมชาติในโลกนี้ เราไม่ได้วางความหวังในมนุษย์คนอื่น มองที่คนอื่น แต่เรามองที่พระเจ้า เราวางความหวังของเราในพระเจ้า และเมื่อการที่เราวางความหวังในพระเจ้านั้นมีความหมายว่า เราตื่นเช้าทุกๆเช้าเราตื่นขึ้น ด้วยความตื่นเต้น เรามีการคาดหวังว่าวันนี้พระเจ้าจะทำสิ่งดีๆในชีวิตของลูก ในวันนี้เป็นวันที่ดีเป็นวันที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้สำหรับเราและเราเชื่อเลยพระองค์วางแผนที่ดีสำหรับวันนี้และในวันนี้เรามีความหวังเราคาดหวังได้ว่าจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับเราได้พรุ่งนี้จะมีสิ่งที่ดีอาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าห้าปีสิบปีข้างหน้าจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับเรากับลูกของเรา ด้วย เอเมน พี่น้องทั้งหลายพระเยซูตรัสว่าเราจะดำรงชีวิตคือชีวิตแบบที่พระเจ้าเตรียมไว้กับเราไม่ใช่ด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวแต่ด้วย พระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า เยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดเป็นข้อพระคัมภีร์ที่มาจากพระเจ้า เป็นถ้อยคำเป็นพระวจนะที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อในเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดเราต้องรู้แผนงานที่พระเจ้ามีไว้สำหรับเรา พอเราได้เข้าใจในเรื่องนี้การที่เรามอบชีวิตให้กับพระเจ้า ก่อนที่เรา ยอมจำนนต่อพระเจ้าการที่เราทอมลงต่อพระพักตร์พระเจ้า การที่เราใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้ามอบชีวิตในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าจะเป็นเรื่องที่ง่ายเพราะเรารู้แผนงานที่พระเจ้ามีไว้สำหรับเรา แล้วความเข้าใจความเชื่อแบบนี้ที่มาจากพระคำ จะทำให้เราปฏิบัติตามพระเจ้าเดินทางพระเจ้าเดินในเส้นทางที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับเราจะทำให้เป็นสิ่งที่ง่ายที่จะไว้ใจพระเจ้ากับชีวิตแล้วก็เชื่อฟังพระคำถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าจะเป็นเสี่ยงแต่เรารู้รู้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเสี่ยงไม่มีกับพระเจ้ามีแต่คาดหวังว่าสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นกับเราพี่น้องทั้งหลายพระเจ้ากำลังบอกกับท่านในวันนี้ว่าพระองค์รู้แผนงานที่พระองค์มีไว้สำหรับท่าน แต่ท่านก็ต้องรู้ เอเมนและพระองค์มีถ้อยคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์บอกกับเราเกี่ยวกับชีวิตนั้นที่พระองค์เตรียมไว้คือเป็นเพื่อสวัสดิภาพ ที่ดี ชีวิตที่ดี สุขภาพดีสันติสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน ฮาเลลูยา เอเมนและเป็นอนาคตที่ดีอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังอนาคตที่เต็มไปด้วยว่าทุกวันเรามีความเรามีการคาดหวังในพระเจ้าได้ พระองค์จะเตรียมสิ่งดีๆสำหรับชีวิตเราในวันนี้ด้วย และพระเยซูก็ตรัสคล้ายๆกัน ในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ ถ้าให้ให้เราอ่านด้วยกันนะครับในยอห์นบทที่สิบข้อที่สิบ ขโมยขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเจ้า พวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ พระเยซูกำลังอธิบาย คือสิ่งที่มารทำอยู่ในโลกนี้ในปัจจุบันคือ มาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลาย แต่พระเยซูเสด็จมาเพื่อจะได้ชีวิตและจะได้ชีวิตนั้นอย่างครบบริบูรณ์อันนี้คล้ายๆกับเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ด พี่น้องทั้งหลายเราเชื่อได้เลยนะครับว่า ถ้าสิ่งใดเข้ามาในชีวิตของเราที่เป็นการลักฆ่าและทำลาย เรารู้ทันทีได้ว่าไม่ได้มาจากพระเจ้าไม่มีส่วนในชีวิตที่พระเจ้าเตรียมไว้สำหรับเราไม่ได้มีส่วนในอนาคตที่พระเจ้าจะเตรียมไว้สำหรับเราจึงเราจะเริ่มใช้ความเชื่อตามสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์ที่จะปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นที่จะเชื่อในพระเจ้าเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ใช้ความเชื่อที่จะเอาชนะสิ่งเหล่านั้นที่ที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าได้ เอเมน พี่น้องทั้งหลายพระเยซูตรัสในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่เราจะดำรงชีวิตไม่ใช่โดยเพียงอาหารเพียงอย่างเดียว แต่โดยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า คือทุกคำ ทุกข้อในพระคัมภีร์ คือเป็นที่พระเจ้ากำลังตรัสกับเรา บางครั้งบางข้ออธิบายสิ่งที่เป็นจริงบางข้ออธิบายสิ่งที่ไม่ได้เป็นจริง คือหมายความว่าไม่ได้เป็นแผนของพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่าน เอเมนเราต้องตีความหมายอย่างถูกต้องแยกออกอะไรอะไรใช่อะไรเป็นข้อมูลอธิบายกับเราในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้เป็นกิจการของมารก็ได้ แต่พี่น้องทั้งหลาย ชีวิตแบบดีนั้นที่เราได้ดูในเห็นได้เห็นในพระคัมภีร์ เราจะมีได้ยังไง เราจะประสบได้ยังไงพระเยซูตรัสว่าเป็นโดยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลาย ใช้เวลามากในพระคัมภีร์ มากน้อยแค่ไหน ปฏิบัติตามพระคัมภีร์มากน้อยแค่ไหนเชื่อพระคัมภีร์มากแค่ไหนจะเป็นสิ่งกำหนดว่าเราได้ประสบชีวิตที่ดีนั้นได้อย่างไร เราจะได้สำเร็จในชีวิตเราจะได้มีชัยชนะเราจะได้มีชีวิตที่ประสบพระพรความจริงในพระคัมภีร์ได้ คือความเป็นจริงแล้วตัวกำหนดหรืออย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่มีส่วนในการกำหนดก็คือว่าเราทำอย่างไรกับพระคำของพระเจ้าด้วย ในมัทธิวบทที่สี่นั้นพระเยซูเปรียบเทียบพระคำกับอาหาร ทำให้เราได้เข้าใจว่า อาหารมีประโยชน์ยังไงสำหรับร่างกาย พระวจนะของพระเจ้าก็มีประโยชน์เช่นกันสำหรับชีวิตฝ่ายวิญญาณ คือร่างกายของเราต้องรับ ข้าวทานข้าวทุกวัน วันละสามมื้อ แล้ว ประโยชน์ที่อยู่ในอาหารเราจะรับเข้ามาในร่างกาย และประโยชน์นั้นช่วยเราให้มีสุขภาพที่ดี ช่วยเราให้มีกำลัง ให้มีพลังในฝ่ายร่างกายที่จะได้ทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำ ในแต่ละวัน แต่ชีวิตนี้ไม่ใช่แค่ชีวิตฝ่ายธรรมชาติมีมีด้านฝ่ายวิญญาณด้วย และเราต้องมีกำลังฝ่ายวิญญาณด้วย เราต้องเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณด้วย และเหมือนที่อาหารเป็นประโยชน์ร่างกาย จึงเราป้อนร่างกายด้วยอาหารทุกวัน เราจำเป็นต้องป้อน วิญญาณ กับพระคำ ทุกวัน ป้อนความเชื่อของเรากับพระคำ ทุกวัน รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณทุกวันเอเมน คือถ้ามนุษย์คนใดไม่ได้ทานข้าวเลย หรือทานอาทิตย์ละหนึ่งมื้อ เท่านั้น แต่ละสัปดาห์ฝ่ายร่างกายของเขา ก็จะอ่อนแอลงมากขึ้นมากขึ้น จนวันหนึ่งเขาไม่สามารถลุกขึ้นได้ ถึงขนาดเขาเสียชีวิตได้ อันตรายมาก แล้วคนแบบนี้สงสัยคนคนคนที่ทำแบบนั้นอาจจะสงสัยได้ว่าทำไมเราไม่มีแรง คนที่เป็นเพื่อนเขาก็รู้ตอบได้เลย คุณต้องทานข้าว คุณต้องเริ่มทานอาหารทานอาหารที่มีประโยชน์ นี่แม่ทานทุกวันจึงจะมีแรงได้ แต่ความเป็นจริงคริสเตียนบางคนก็ทำเช่นนั้นในกับชีวิตฝ่ายวิญญาณ เขาทานวันละหนึ่งมื้อในฝ่ายวิญญาณคือมาฟังคำเทศนาที่โบสถ์ นอกนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรกับพระคำเขาไม่ได้ใช้เวลากับพระคำเขาไม่ได้ ใคร่ครวญศึกษาอ่านพระคัมภีร์ จึงแต่ละสัปดาห์วิญญาณของเขาชีวิตฝ่ายวิญญาณก็อ่อนแอลงทีละนิดทีละน้อยจนกว่าเขาไม่มีกำลัง ฝ่ายวิญญาณเขาไม่มีพลังฝ่ายวิญญาณที่เผชิญกับสิ่งต่างๆในโลกนี้ได้ เขาไม่มีกำลังที่จะเอาชนะการโจมตีของมารได้เขาไม่มีความเรี่ยวแรงฝ่ายวิญญาณที่จะสู้ด้วยความเชื่อเพื่อจะชนะได้ และคริสเตียนบางคนกำลังสงสัยเหมือนกันว่าทำไมฝ่ายวิญญาณเราไม่เข้มแข็ง ทำไมเราอ่อนแอ บางคนก็ใช้วิธีแก้ปัญหาอธิษฐานอย่างเดียว อธิษฐานก็สำคัญมาก คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลัง แต่ใช้คำอธิษฐานแทนที่พระคำเป็นไปไม่ได้พี่น้องทั้งหลาย ต้องใช้คู่กัน คือป้อนอาหารฝ่ายวิญญาณคือพระคำให้กับวิญญาณให้กับความเชื่อทุกวันและอธิษฐานด้วย เอเมน พี่น้องทั้งหลาย พระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชจริงๆ แต่เราต้องรับประทาน อาหารฝ่ายวิญญาณ ผมอยากจะอ่านในเยเรมีย์บทที่สิบห้า เยเรมีย์บทที่สิบห้า ข้อที่สิบหก เขียนไว้ว่า เมื่อพบพระวจนะของพระเจ้าแล้ว ข้าพระองค์ก็เกียนเสีย พระวจนะของพระองค์เป็นความชื่นบานแก่ข้าพระองค์ และเป็นความปิติยินดีแห่งจิตใจ ของข้าพระองค์ เอเมน เขาเขียนว่า พอได้พบพระคำ เขาทำอะไร เขาก็เกียน เอเมน อันนี้ไม่ใช่เพียงแต่ไปนั่งฟังเทศนาที่โบสถ์วันอาทิตย์ แต่ใช้เวลาส่วนตัวเกียนด้วย เอเมน และเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาได้เกียนพระวจนะของพระเจ้านั้น คือเขาบอกว่า ข้าพระองค์ก็เกียนเสีย พระวจนะของพระองค์ก็เป็นความชื่นบาน แก่ข้าพระองค์ เอเมน และเป็นความปิติยินดีแห่งจิตใจของข้าพระองค์ พี่น้องทั้งหลาย เจอคริสเตียนคนใด ที่มีความยินดี มีความปิติยินดี มีความชื่นบาน ไม่ว่าสถานการณ์ใดก็ตาม เขายังมีความปิติยินดี เขาทุกเรื่องเจอความทุกข์ยากลำบากเขายังถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี นั่นคือคริสเตียนที่เกียนพระวจนะของพระเจ้าในแต่ละวัน และฤทธิ์เดชในพระคำทำงานภายในเขา ทำให้สถานการณ์ที่เขาต้องเจอในชีวิต ไม่สามารถทำให้เขาพ่ายแพ้ไปได้ ไม่สามารถทำให้เขาหวั่นไหวก็ได้ เขาจะอยู่อย่างมั่นคง เขาจะยังมีความชื่นบาน เขาจะยังมีความปิติยินดีในจิตใจของเขา เขาจะไม่ได้เป็นคริสเตียนที่หงุดหงิด เขาจะไม่ได้เป็นคริสเตียนที่เสียดายท้อใจตลอด แต่เขาจะเป็นคริสเตียนที่ฤทธิ์เดชในพระคำทำงานภายในเขา และการที่จะมีความชื่นบาน และมีความปิติยินดีในจิตใจแต่ละวันนี้เป็นสิ่งที่ช่วยเราให้มีความความเรี่ยวแรงในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเรา ช่วยเราให้เข้มแข็ง ช่วยเราในการดำเนินชีวิตคริสเตียน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะไม่ขโมยความชื่นชมยินดีจากเราได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระเจ้ายังยังยังช่วยเราได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าตรัสว่า เราจะดำรงชีวิตโดยพระคำของพระเจ้า และพระองค์มีชีวิตที่ดีเป็นชีวิตเพื่อสวัสดิภาพเป็นเพื่อให้ชีวิตยังครบบริบูรณ์กับเรา เราจะเข้มแข็งเราจะไม่หวั่นไหวด้วยนะครับพี่น้องทั้งหลายให้เราเข้าใจนะครับว่า คือกำลังฝ่ายวิญญาณที่เราต้องการ ที่จะดำรงชีวิตคริสเตียนอย่างสำเร็จได้ก็มาจากฤทธิ์เดชในพระคำ เราต้องเกียรพระคำด้วย ทุกวันบางครั้งผมอธิบายแบบนี้ คือคริสเตียนที่ไม่ได้ใช้เวลาในพระคำทุกวันเปรียบเสมือนคนที่พยายามขับรถยนต์โดยไม่เติมน้ำมัน หมายความว่าอะไร หมายความว่าสมมติว่าท่านมีเพื่อนคนหนึ่ง ติดต่อกับท่านบอกว่าโอ้ดีใจมากเราได้รถชายมาแล้ว เราได้รถยนต์มาแล้ว แล้วเราไปเยี่ยมเขาดูรถของเขาโอ้สวยมากรถนี้ ดีใจด้วย แล้วเขาพยายามสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทไม่ติด เขาเริ่มจะบอกเป็นไรกับรถนี้ ทำไมรถนี้ไม่สตาร์ท เขาเสียดาย ก็เลยเขา ลงรถ ไปที่ด้านล่างรถ แล้วเริ่มจะใช้กำลังของของเขาเองเข็นรถไป เขาบอกว่าเราต้องไปซื้อของที่เซเว่นเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ และเขาไปที่ด้านหลังรถ เริ่มจะเข็นรถไปที่เซเว่น ซื้อของเสร็จแล้วเขาต้องไปต่อจ่ายค่าไฟ อีกครั้งหนึ่งเขาไปที่ด้านหลังรถเข็นรถไปที่จ่ายค่าไฟนั้น ออกเขาเหนื่อยมาก ลำบากมาก เขาอาจจะมีโอกาสคิดได้ว่าเข้าใจว่าการมีรถยนต์เป็นสิ่งช่วยชีวิตเราได้ไม่เห็นชีวิตดีขึ้นเลย ถ้ามีเพื่อนแบบนี้ท่านจะพูดยังไงกับเขา ง่ายดีนะครับเติมน้ำมันสิ เอเมนถ้าต้องการให้รถนี้เป็นเป็นประโยชน์ได้ ให้ช่วยได้ให้ไม่เหน็ดเหนื่อยให้ไม่ท้อใจให้ไม่สับสนเติมน้ำมัน รถก็สตาร์ทติดได้ แล้วก็นั่งสบายเปิดแอร์ขับรถไปชีวิตดีขึ้นเยอะ แต่คริสเตียนบางคนเขาสับสนอยู่ เขาไม่เข้าใจทำไมชีวิตคริสเตียนของเขายังไม่ดีขึ้น ทำไมยังลำบากเหมือนเดิม ทำไมยังท้อใจเหมือนเดิม ทำไมชีวิตก็ยากเหมือนเดิม เขาได้ยินว่าพระเจ้าน่ารักพระเจ้าแสนดีพระเจ้าจะช่วยเขา แต่สิ่งที่เขายังไม่รู้ หรืออาจจะลืมไปหรืออาจจะไม่เอาไปใช้คือ เราจะดำรงชีวิต ที่พระเจ้ามีไว้ให้กับเรา ชีวิตเพื่อสวัสดิภาพอนาคตที่เต็มไปด้วยความหวังชีวิตยังครบบริบูรณ์นั้นเราจะดำรงได้โดย พระคำ ของพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายขอหนุนใจนะครับ ที่จะดำรงชีวิตโดยพระคำไม่ใช่โดยกำลังของท่านเองอย่าเป็นคริสเตียนคนนั้นที่อยู่ไปไปไปที่ด้านหลังรถใช้กำลังตัวเอง นั่งสบาย สตาร์ทเครื่องเติมน้ำมันใช้เวลาทุกวันในพระคำก่อนที่จะออกจากบ้าน เติมน้ำมัน เอเมน ใช้เวลาให้ฤทธิ์เดชในพระในพระวจนะทำงานภายในท่านได้ให้ท่านมีความพร้อมเผชิญทุกสิ่งได้และไม่หวั่นไหวแต่เข้มแข็งด้วยเอเมนไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามในชีวิตใช้เวลาใคร่ครวญในพระคำศึกษาในพระคำเกี่ยวกับเรื่องนั้น แล้ว พระคำนั้น จะมีฤทธิ์เดชช่วยท่านดำรงชีวิตตามแผนของพระเจ้าได้อยู่ ผมขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งที่พี่น้องมาชมรายการถ้อยคำแห่งชัยชนะ เราเข้าใจได้แล้วมีข้อพระคัมภีร์หลายข้ออธิบายกับเราว่า พระคำมีฤทธิ์เดชช่วยเรามีชีวิตที่ดีได้ยังไง และพระคำให้ชีวิตดีได้จริงๆผมขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
เราเชื่อว่าท่านได้รับพระพรและได้รับการหนุนใจโดยพระวจนะของพระเจ้า ให้ท่านตัดสินใจว่าท่านจะเป็นคริสตจักรที่ชนะและเข้มแข็ง ไม่ใช่คริสตจักรที่อ่อนแอและพ่ายแพ้ ผ่านทางความเชื่อในพระราชกิจของพระเยซูที่สำเร็จลง ท่านสามารถเอาชนะทุกสิ่งที่อยู่ในโลกได้ ขอเชิญท่านมาร่วมกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในถ้อยคำแห่งชัยชนะ ท่านยังสามารถรับฟังและดาวน์โหลดคำเทศนาของศิษยาภิบาลคีธพร้อมทั้งโครงร่างและ PowerPoint ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรมาไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอย่างบริบูรณ์ค่ะ